ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านนะครับ ให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่ 19 เมษายน 68 เนาะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ที่ 18 เมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ตัวเลขเนี่ยจะมาอยู่ 3 ตัวเนาะ จากตารางที่ 1 ตารางข้างบนเนาะ มา 1 นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนาะ ตารางข้างล่างที่มาก็คือมา 6 กับ 7 นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็โชคดีเหมือนเดิมเนาะ อาจจะได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่ลุงตั่นวางไว้ให้ก็มาเป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับ ก็คือลุงตั่นวาง 71 ไว้ก็มา 17 นะครับ ที่ตำแหน่งบนนะครับ ก็หลายท่านคงโชคดีกันเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 19 เมษายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 19 เมษายน 68 นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับ หรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งก็เป็นตารางที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะ ง่ายต่อการจับชุดเพิ่มเติมเนาะ ส่วนการหาผลลัพธ์ก็เช่นกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ปรับสูตรมา20กว่างวดแล้วเนาะ22 23งวดแล้วก็ ตัวเลขในตารางที่ให้ไปเนี่ย ก็ หลุดไปแค่ครั้งเดียวเนาะนอกนั้นก็เดินมาตลอดนะครับ ชุด2ตัวก็เหมือนกันเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้ามาเป็นงวดที่3ติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ถือว่า ในระยะดีเนาะก็ถือว่าเดินดีมากด้วยนะครับ วันที่18เมษายนที่ผ่านมานะครับ3ตัวบนหน่อย VIP ก็คือ917เนาะ นะครับส่วน2ตัวบนจะเป็น76เนาะ76นะครับ ตัวที่เข้าเนี่ยจะเป็น ล่างเนาะล่างเนี่ย66มานะ ในตารางเนี่ยอยู่แถวที่2นะครับ6 7 7ก็อยู่แถวที่2เหมือนกันเนาะบังเอิญ <coughs> ลุงจับชุดมาวางเนี่ย จะจับเป็นลักษณะไขว้เนาะ สองตัวนี่ อยู่แถวเดียวกันเนาะ ก็เลยไม่ได้จับมาวางเนาะ <coughs> บนนะครับบนก็7ก็มาเนาะ7มาหลักหน่วยแล้วก็1นี่มา หลัก10บนนะครับแล้วก็ตรงกับ ชุด2ตัวที่ลุงวางไว้ด้วยนะครับ ก็ ท่านที่นำไปลุ้นเนาะก็อาจจะได้ทั้ง ตัววิ่งตัวรูดเนาะแล้วก็ได้ชุด2ตัวไปด้วยเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่19 เมษายน 68นะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ เด่นเนาะ เด่นตรงกลางเนาะ งวดนี้นะครับลุงตั่นให้ 2นะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับหรือว่าแถวข้างบนนะครับวิเคราะห์ได้8เนาะ แถวที่2วิเคราะห์ได้3นะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ8เนาะฝั่งนี้เป็น 9เนาะฝั่งนี้ก็เป็น7นะ ส่วนแถวที่2หรือว่าแถวข้างล่างนะครับ3 3แล้วก็4 ตัวนี้ก็จะเป็น 2 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผลลัพธ์ในตารางในงวดนี้เนาะ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ 19 เมษายนนะครับ ก็จะมี 2 มี 3 แล้วก็ 8 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวกันบ้างนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี 27 28 29 นะ 37 38 39 47 48 แล้วก็ 49 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวเนาะ ที่วิเคราะห์ได้จากตารางข้างบนเนาะ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็มีการปรับวิธีการหาผลลัพธ์มาประมาณ 20 กว่างวดแล้วนะครับ ก็ถือว่าหลุดแค่งวดเดียวเนาะ นอกนั้นก็เดินดีมาตลอดเลยนะครับ เนี่ย ชุด 2 ตัวก็จากการสังเกตเนาะ เวลาชุด 2 ตัวเข้าเนี่ยจะเข้ามา 3 งวดติดเลยเนาะ แล้วก็หลุดไปนะครับ เป็นมา 2 ครั้งแล้วเนาะ ครั้งที่นี้ครั้งที่ 2 เนาะ ก็น่าจับตาเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะ ที่จะสามารถนำไปลุ้นนะครับ โดยเฉพาะท่านที่นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ